ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Recroom นะฮะ เกมนี้นะครับ เวลาที่มีเกม horror หรือว่า map ไหนใน Roblox ดังๆเนี่ย เกมนี้ก็มักจะไม่พลาดที่จะมี map ในนี้เหมือนกันนะฮะ คือเกมนี้เป็นเกม VR ที่เป็น sandbox นะครับ ใครก็สามารถเข้ามาทำ map ในนี้ได้ มาทำเป็นเกมในนี้ได้นะฮะ แต่ว่าจะเล่นเป็นเวอร์ชัน VR ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องใช้ VR ก็ได้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาหา 2 เกมนะครับ อันแรกก็คือ Rainbow Friends นะฮะ ส่วนอีกอันหนึงคือประตูนะครับ แต่ว่าเอาทีละอันแล้วกันนะ วันนี้เราลองมาดูที่ตะปูไอ้ประตูก่อนแล้วกันนะครับว่า ในนี้ประตูเนี่ยจะมีกี่ map น่าเล่นหรือเปล่า แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะดูจากหน้าปกนะฮะ feel เหมือน Bad Bad ใน Roblox นะครับ เราเล่นจาก map ที่ไลเยอร์ก่อนละกัน 4.9 4,900 นะฮะ มันน่าจะดีมั้ง Testing Testing เฮ้ย ข้างล่าง นี่ใครเนี่ย ลัชใช่หรือเปล่า นี่คือล็อบบี้ใช่ไหม เป็นล็อบบี้ อันนี้ใครเนี่ย ฟิกเกอร์ เล่นได้4คนห้องหนึ่งไปเพื่อนไปด้วยกัน เข้ายังไงอ่ะโอเค ไปด้วยกันไปด้วยกัน เพื่อน เพื่อน <laughs> ไปด้วยได้ไหม อยากเล่นด้วย เออ หาตัวเลข ตัวเลขอะไร เอ้าแล้วเพื่อนไปไหน เขาอยู่ที่นี่ หาตัวเลขตัวเลขอะไรอะไฟฉายก็ไม่มีอ๋อโอเคเพิ่งมาถึง นี่คือชั้นแรกออกมาจากลิฟต์ สรุปเล่นได้คนเดียวใช่ไหมเนี่ย กุญแจล่ะ กุญแจไม่มี ไป ห้องที่หนึ่งอุ๊ <laughs> ประตูตีหน้า ประตูปิดเร็วมาก โอเค รีบเดินรีบเดิน มีรูปภาพประตูอยู่ในเกมประตูใช่ประตูไหมเนี่ยเอ้ย เหมือนสามมิติเหรอเอออะไรเนี่ย อ๋อเป็น 2D box บรรยากาศใช้ได้นะ มีรูปภาพ ตู้ให้แอบอยู่ไหนเนี่ย เราเดินช้ามาก นี่คือวิ่งแล้ว เต็ม speed แล้วได้แค่นี้ ไม่มีตัวเลขบอกเฮ้ย มีไฟอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะ แอบตู้ได้ เออ แอบ ใครมา ไหนอะ ใครมา ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ยออกออกออก ออกยังไง ออก เออ อ้าวอ้าว โอ้ หูแทบแตก เฮ้ยไปได้แล้ว โอ้เสียงอย่างดัง โอ้อะไรก็ไม่รู้ ตอนอยู่ในตู้ไม่มา พอออกมาแล้วเพิ่งมา โอ้โหทำไมเขาไม่เช็คเรื่องเสียงก่อน เสียงดังมาก โอ้ย ไป โอเค ออกมาทางเดิน น่าจะเป็นลัชเมื่อกี้น่าจะเป็นลัช ผมแป๊บหนึ่งนะโอ้ มีมาจ้าเอ๋ด้วย <laughs> น่ารัก ผมอันนี้ก่อน ปรับหูฟังก่อน นายอยู่ห้องไหน กุญแจก่อน ต้องกลับไปตรงนู้น สวัสดีครับทุกคนผมคลานอยู่นะครับ ดีไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยกลับไปตรงไหนล่ะอย่าบอกนะว่ากลับไปห้องนู้นในห้องนี้มันไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลย ห้องประตูม่วงเนี่ยนะใช่ไหม กุญแจ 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 โอ้โหมันมืดมาก มองไม่เห็น กุญแจอยู่ไหนเนี่ยไม่มีกุญแจครับไปต่อไม่ได้ มันมีรอยต่ออยู่ตรงนี้แต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรให้หยิบ ไม่มีเลยมันมี map ที่เป็น roleplay เยอะนะฮะแต่ว่าผมอยากเล่นเป็น map ที่ต้องเล่นจริงๆอ่ะ อันนี้น่าจะใช่มั้งขึ้นลิฟต์มา โอ้ยประตูสองชั้น กลัวหนีเลยไง ผมไม่หนีหรอก โอ้โหห้องแรก ชั้นแรกเหมือน ห้องที่หนึ่งครับ เสียงดังอีกแล้ว ลิ้นชักเปิดไม่ได้ มีไฟฉายให้500โอ้โห โอ้โหมืดมาก อุ้ยบรรยากาศ <laughs> มันมืดมากอันนี้ หลอนหลอนหลอน ประตูหรือเปล่าไม่ใช่นี่ตู้ ประตูอยู่ไหนเนี่ย ประตูไม่มีตัวเลขแล้วอ่ะ อันนี้ก็มืด เอ๊ะ What What เพิ่งทำได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย กำลังทำต่อ น่าจะยังไม่มีมอนไม่มีอะไรหรือเปล่า คือมันสุดแค่นี้ครับ แล้วผมก็ตกลงมา นี่เหมือนกันครับ ตรงนี้มีหน้าต่างด้วย ห้องแรก โอ้ใช้ได้อยู่ หยิบกุญแจมา อ่ะฮะ ถือกุญแจแล้วเอามาแปะ เดี๋ยวนะ เปิดไงเนี่ย กด E กดใช้กดเปิดกด โอ้ กุญแจหายอ๋ออยู่นี่ กดอ้อนี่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  <laughs> ลัชใช่ไหม มาแล้วนี่มันต้องอย่างนี้ มีคนซ่อนอยู่ในนี้แล้วไม่เราจะออก ไม่ได้จะซ่อนจะออก อ๋อกดอันนี้ กดเพื่อออกจากตู้ โอ้ปุ่มงงมาก ห้องไม่น่าจะ random นะผมว่าเพราะว่าระบบมันไม่เหมือน Roblox นะฮะ คงทำยาก ถ้าจะให้มัน random แบบสุ่มไปสุ่มมา เปิดเปิดเปิด อู้ เอาอีกแล้วเสียงโอ้โหเสียงยังดัง โอ้ เสียงมาจากเกมประตูเลยเนี่ย ห้องไฟดับใช่ไหมเสียงจะดัง อือฮึ โอ้ ห้องเหมือนเดิมเอ๊ะ What เราลองไปดูอันนี้ดีกว่า roleplay นะฮะดูว่าโมเดลเป็นยังไงบ้างนี่คือ เจ้า ลัชใช่ไหม ใช่อันนี้คือลัช อยู่ตามห้องต่างๆเหรอ ไม่ได้เป็นที่รวมโอ้ยห้องนี้โอ้ Screech โอ้ Screech นี่เฮ้ยโมเดลใช้ได้นะ ขวามือบนฮะ มันต้องไปห้องที่แบบไฟติดสิ ห้องมืดงี้มองไม่เห็นอันนี้ eyes ดวงตา แล้วก็อันนี้คือดวงตาปกติ เป็นดวงตาของซีกใช่ไหม นี่ห้องนี้สวัสดีเพื่อน เราคือสครีช ถือปืนทำไม อันนี้ Figure <laughs> ปีนตู้หนังสือ <laughs> อ้าวหมดแล้ว มีแค่นี้ครับ อันนี้คือมีคนใส่ไปแล้วอันนี้น่าจะเป็น เมื่อกี้แน่เลย Figure นะครับในห้องนี้ หมดแล้วมีประมาณนี้ ผมว่าเล่นใน Roblox เนี่ยดีแล้วฮะ <laughs> นี่ปวดหัวมาก ยิ่งกว่าบัตแบดอีก